สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ เดี๋ยววันนี้มาทำรถยนต์นะครับผม อาการคอยเย็นรั่วนะครับนี่ครับ วันนี้มาทำที่บ้านนะครับ รถยนต์ผมก็จะนัดคิวลูกค้ามาทำที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่างานผมจะออกมาเป็นไงนี่ครับรถลูกค้า นี่ครับ มาทำบริเวณในบ้านผมนะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่มีพื้นที่ทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานกันครับผมว่าจะจบแบบไหนครับผมไป นี่ครับวันนี้ผมก็ใช้ไขควงกระแทกครับโอซุกะนะครับ มาต่อไปผมจะไปรื้อชุดคอนโซลเครื่องเสียงก่อนครับ เรือนไม้ออกครับ ชุด control แอร์ออกนะครับผม ต่อไปก็มารื้อฝั่งซ้ายครับผม ก็จะเอาชุดคอนโซลข้างบนออกก่อนครับนี่ครับคอนโซลบนนะครับผม เอาออกไปก่อนครับหนึ่งชิ้นครับผม ชิ้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาถอดคอนโซลชิ้นล่างออกครับ ถอดน็อตถอดสายไฟ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม ผมก็จะดีภาพไปดูครับนี่ครับผมออกมาแล้วครับผม คอนโซลชิ้นล่างครับ ต่อไปเรามาถอด ทุกอย่างออกนะครับผมเพราะว่าเราต้องการเอาตู้แอร์ออกครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมครับมุมนี้จะดูถนัดกว่าครับ นี่ครับพัดลม blower ออกไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับชุดตู้แอร์ครับผม นะครับตู้แอร์จะอยู่ตรงกลางเลยครับถ้ารถรุ่นใหม่ๆนะครับ นี่ครับผมตู้แอร์ครับ นี่ครับผมสภาพตู้แอร์นะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับผม ก็เล่นผมเป็นครึ่งวันแล้วครับ อันนี้ก็ถอดเสร็จก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ ต่อไปเรามาถอด ตู้กันครับผม นี่ครับแผงคอยเย็นลูกค้ารั่วครับน้ำมันเต็มเลยนะครับ น้ำมันเยิ้มเต็มเลยครับ อันนี้แผงใหม่ครับผมคูเกียร์ครับผม คูเกียร์เดนโซ่นะครับนี่ครับผมโลโก้เดนโซ่ชัดเจนครับ สำหรับ วีออส สองพันเจ็ด กับยาริสนะครับผมเหมือนกันครับผม ต่อไปเราไปประกอบตู้กันครับ เนี่ยมาให้ดูอีกทีครับนี่ครับของเก่าของใหม่ครับ ดูความแตกต่างนะครับ ไปครับผมประกอบตู้ครับคราวนี้ครับ แล้วก็ล้างตู้อะไรเรียบร้อยครับก่อนประกอบครับต่อไปแล้วก็เอาตู้เข้ารถครับเมื่อกี้ผมเปลี่ยนโอลิงก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนโอลิงทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่เกิดการรั่วซึมนะครับนี่ผมก็จะประกอบตู้เข้าไปครับ ต่อไปก็ประกอบชุดพัดลม blower เข้าไปนะครับ ก็เสียบไฟไฟเสียบอะไรให้เรียบร้อยครับเหมือนที่เราถอดออกมาครับ เสร็จแล้วก็ผมจะประกอบคอนโซลชิ้นล่างครับ แล้วก็คอนโซลชิ้นบนครับ แล้วก็เรือนไมค์ เครื่องเสียง ชุด control แอร์ครับ ตามระเบียบกันมาครับผม เราถอดแบบไหนก็ประกอบเข้าไปแบบนั้นนะครับ ผมก็จะรีภาพให้ดูนะครับ ผมใช้เวลาเป็นวันนะครับผมกว่าจะเสร็จนะครับผม นี่ครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่อันนี้ครับ แรงดันได้น้ำยาได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูความเย็นครับ นี่ครับแปดองศาครับผม หน้าช่องแอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปส่งรถลูกค้าผมขับไปส่งครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังครับ ฝากกดหัวใจฝากแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ